สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีวันพฤหัสบดีแสนสุขตื่นขึ้นมามีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 ขอบคุณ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 นะคะ ทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกที่ไหลหลั่งพรั่งพรูขอบคุณมหาปัญญามหาสมบัติที่ไหลหลั่งพรั่งพรูขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ขอบคุณมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ที่สามารถสร้างรายได้ง่ายๆสบายๆให้ฉันขอบคุณขอบคุณดวงจิตที่ยิ่งใหญ่ใสสว่างส่องทางเดินขอบคุณทุกโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ขอบคุณทุกการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณที่อบรมสั่งสอนให้เรามีวิชาแล้วก็เป็นคนดีของสังคมขอบคุณวันนี้และทุกๆวันที่ฉันโชคดีที่สุดขอบคุณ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 ทุกความฝันความปรารถนาที่เป็นจริงดังปาฏิหาริย์มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาสร้างกำไรง่ายๆไปด้วยกันกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความสุขความโชคดีต้องเริ่มนะคะสร้างสิ่งดีๆใส่พลังงานดีๆให้กับ เนาะดวงจิตของตัวเองด้วยกันนะคะ พูดตามทำตามด้วยการติดตาม Maemod Trader Maemod Trader ไม่ใช่ Maemod Trader ในตลาดอย่างเดียวแต่คำว่า Maemod Trader ก็คือการเทรดการสร้างชีวิตนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะคะพักหยุดแล้วก็ไปวิ่งกัน bye bye นะคะทุกคนขอให้ทุกคนวันนี้มีแต่ความสุขความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ